ส่วนคืนนี้ค่ะมาร่วมลุ้นกันต่อกับความรักของสาวใหญ่กับหนุ่มรุ่นน้องในละครเรื่องกะรัตรักนะคะเพราะว่า อี พี นี้ค่ะพระนางเริ่มกล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกที่มีต่อกันแล้วแต่ก็ยังมีอุปสรรคให้ทั้งคู่ต้องจับมือเผชิญไปด้วยกันนะคะซึ่งเมื่อวานนี้เรามีโอกาสเจอกับพี่แอนทองประสมและเจมส์จิรายุค่ะที่เขาควงคู่กันไปออกงานก็เลยให้เขา spoil กันหน่อยว่าต่อไปเรื่องราวของละครจะเป็นอย่างไรนะคะเมื่อไหร่ความรักของทั้งคู่จะสมหวังกันสักทีไปฟังเสียงของพี่แอนและเจมส์กันเลยค่ะ
ฝากติดตามละครกะรัตรักด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าผ่านพ้นช่วงตรงกลางมาแล้ว แต่ว่าผมว่าความน่ารักอ่ะมันอยู่ในช่วงนี้แหละ ทั้งความรักความเศร้าหรือว่าความสุขผมว่ามันปนเปื้ออยู่ ในช่วงระยะเวลาที่กำลังจะต่อกำกำลังจะก่อตัวมาเป็นความรัก เราต้องมาดูว่าสรุปสุดท้ายแล้ว ยอมรับในความรักครั้งนี้ได้ไหมสำหรับตัวพี่กะรัต
คือมันเหลืออีกสองอาทิตย์ก็จะจบแล้วอะค่ะ ก็มันกำลังจะม้วนตัวแล้ว แอนว่าทุกคนจะต้องมีความสุขมากๆกับตอนที่เหลือของกะรัตรักค่ะ ก็อยากให้ดูกันเยอะๆค่ะ
มาลุ้นไปด้วยกันนะคะกับความรักของกะรัตและไอ่ในคืนนี้ค่ะกับละครกะรัตรักเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะทางหน้าจอช่องสามกดสามสิบสามดูสดฟินสุดและห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่ากำลังเข้มข้นสุดๆเลยค่ะอีกสองสัปดาห์ก็จะจบแล้วอ่ะเนาะ
อืมจะจบแล้วยังไม่อยากให้จบเลยอ่ะ
อื มกำลังฟิน
ยังฟินจิ้นอยู่เลยอินไปด้วยสุดๆเลยนะคะกับละครเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ